องค์กรชาวไร่อ้อยนัด 23 กันยาทวงเงินอ้อยสดขอพบเอกนัฏหากไม่ได้มีนี้อ้อยไฟแน่ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตร กันทุกท่านนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยของเรานะครับ ในคลิปนี้ bao chon ก็มีข่าวคราวมาแจ้งให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยได้รับทราบนะครับถึงเรื่องเงินช่วยอ้อยสดนะครับทางองค์กรชาวไร่อ้อยทั้ง4องค์กรทั้ง4สถาบันนะครับก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ก็ยังเดินทวงถามอยู่ทุกเมื่อทุกวันนะครับ เพื่ออยากได้ความชัดเจนนะครับหลังจากที่ประชุมคณะกรรมการอ้อยแล้วนะครับก็เสนอแนะในที่ประชุมไปเรียบร้อยนะครับทางสอน.ก็เตรียม นะครับ รับเรื่องนะครับแต่ยังไม่ถึงไหนนะครับ ดังนั้น ทางองค์กรชาวไร่อ้อยก็จะขอพบนายเอกนัฏ พร้อมพันธ์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ซึ่ง ดร.ธีรชัยแสนแก้วนะครับประธาน ชมรมสถาบันชาวไร่อ้อยภาคอีสานนะครับ ก็ ให้ข่าวนะครับ ซึ่ง บอกว่าทางตัวแทนนะครับทาง สถาบันชาวไร่อ้อยภาคอีสานนะครับรวมทั้งอีก3องค์กรนะครับก็มี สมาพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยนะครับ ชมรมสถาบันชาวไร่อ้อยภาคอีสานสมาคมชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย และสหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ได้ร่วมกันมีความเห็น นัด พี่น้องชาวไร่อ้อยของเรานะครับจะเข้าพบนายเอกนัฏภูมิ พร้อมพันธ์นะครับ ในวันที่ 23 กันยายน 2567 เพื่อทวงถามเงินช่วยเหลือตัดอ้อยสด ในโครงการตัดอ้อยสด ลดฝุ่น PM 2.5 ที่มีมา 3 ปีต่อเนื่องนะครับ ในปีนี้ก็ขออีกเช่นเดียวกันนะครับแต่ก็ขอไปแล้วก็ยังเงียบนะครับทางผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังไม่รับปาก ใน ครั้งก่อนนะครับที่ได้เข้าไปพบ นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในขณะนั้นนะครับ ก็ได้รับปาก พี่น้องชาวไร่อ้อยของเราแล้วนะครับได้สั่งการนะครับไปถึงสอน.ให้เรียก ประชุมนะครับ ภายใน1 เดือน ให้มีข้อสรุปเสนอไปทางคณะรัฐมนตรีจนบัดนี้นะครับก็ยังไม่มี วี่แววว่าจะมี ความชัดเจนอย่างไรนะครับอย่างไรก็ตามพี่น้องชาวไร่อ้อยก็เข้าใจว่าตอนนี้เป็นรอยต่อของรัฐบาลอยู่นะครับถึงจะเป็นรอยต่อ แต่นายกรัฐมนตรีก็มาจากพรรคเดียวกันนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมก็มาจากพรรคเดียวกันอีกเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่ง แต่ก่อนก็เป็นนางสาวพิมพทาวิชัยกุลนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ก็พรรครวมไทยสร้างชาตินะครับขณะนี้ก็เป็นนายเอกนัฏพร้อมพันธ์มาจากพรรครวมไทยสร้างชาติอีกเช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่าไม่ ได้อยู่คนละขั้วคนละ พรรคนะครับเป็นพรรคเดียวกันก็น่าจะมีนโยบายที่สอดคล้อง นะครับที่จะดำเนินงานได้ โดยเร่งด่วนเพราะเรื่องนี้เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องชาวไร่อ้อยอย่างแท้จริงนะครับซึ่งการสนับสนุนให้ตัดอ้อยสดนั้น ก็เป็นผลดี คือการได้พื้นที่สีเขียวนะครับไม่มีฝุ่นละอองขนาดเล็ก ที่เป็นปัญหามาอย่างยาวนานนั่นเองนะครับ การทวงถามในครั้งนี้นะครับก็จะขอความชัดเจนจากรัฐบาลนะครับจากกระทรวงอุตสาหกรรม ว่าในฤดูการผลิตปี 2567/68 นั้น จะมีการช่วยเหลือ สนับสนุนในโครงการตัดอ้อยสดลดฝุ่น PM 2.5 อีกหรือไม่นะครับหรือว่าจะเป็นอย่างไร แนวทางที่จะ ลดต้นทุนของพี่น้องชาวไร่อ้อย ที่ตัดอ้อยสด ลงอย่างไรนะครับก็จะขอความชัดเจนจากทางภาครัฐ หากแม้น ไม่มี ความชัดเจนในฤดูกาลใหม่ทาง องค์กรชาวไร่อ้อยเราก็ไม่รับปากว่าจะมีอ้อยสด ได้มากเพียงพอหรือไม่หรือว่าจะมีอ้อยไฟที่เยอะ ขึ้นเพิ่มขึ้นหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ยังไม่แน่นอน ก็รอดูความชัดเจนนะครับว่าจะเป็นอย่างไรหลังจากที่เข้าพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมแล้ว มีความคืบหน้าอย่างไรจะนำมาแจ้งให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยของเราได้รับทราบนะครับตอนนี้ก็จะเป็นการ ทวง นะครับเงินช่วยเหลือตัดอ้อยสดลดฝุ่น PM 2.5 ที่ทางองค์กรไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ